สวัสดีครับพบกับผมเบนนะครับ จากที่ผม stream ทาง Facebook Fanpage ครับ มีเพื่อนๆถามกันมามากนะครับว่า เราจะ ฟาร์มแมกมาต้องมีงบเท่าไหร่ ใส่ของเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูนะครับ นี่คือเซตแบบประหยัดเลยนะ ก็คือ ไม่จำเป็นแทบจะไม่ต้องมีของเราก็สามารถฟาร์มแมกมาได้ ก็คือมันจะหนักอยู่ที่อ่าอาจจะเป็นมีดมูลนะ เดี๋ยวนี้มันก็ราคาอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม นะ แต่ถ้ามาไม่มีผมแนะนำครับใช้ อ่ามีดเช่า ช่วงแรกๆผมก็ใช้มีดเช่าเนี่ยครับ ตอนไม่มีตังค์นะ ใช้มีดเช่า มันก็คุณสมบัติเดียวกันครับ ทุกการโจมตีหนึ่งครั้งเราจะได้ เอช พี มาสามหน่วย อ่ะ โอเค ถ้าไม่มีนี่ก็คือจบ อ่า อ่า ผ่านไปครับก็คือทางด้าน อ่าผ้าคลุมนะครับ ผมก็ใช้ผ้าคลุมฮาปี้ นะครับ ก็คือถูกตังค์ดีครับ การฮาปี้ก็ประมาณ สามแสน สี่แสน บาทนะครับ เราจะใส่กับมัฟอะไรก็ได้นะอ่ามัฟรูธรรมดาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นมัฟทองก็ได้ครับ เพราะว่า มันไม่ได้ เพิ่มอ่า เอช พี ขึ้นมาเยอะแยะนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้ารองเท้าก็เป็นรองเท้าตัวนี้เพื่อให้เราประหยัดปั๊มได้ คือ มันสามารถสมมติว่าเราปั๊มบูโพมันจะเพิ่ม ความแรงให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เสื้อเป็นมังกร เอส พี ครับ เดี๋ยวนี้ก็ถูกแล้ว อ่า การมังกร เอส พี ก็ สามแสน สี่แสน บาทเองครับ สอง อันนี้ก็ไม่ อ่า ถ้าแบบไม่ ไม่ได้ใส่ชุดทองนะก็ไม่ถึง เอ็ม อันเนี้ยก็ประมาณ สองสาม แสนบาท ผมเคยเห็นขายอยู่ก็เนี่ยสามชิ้นก็ยังไม่ถึง เอ็ม เลย โล่ก็โล่หินธรรมดา อ่า หมวกก็เป็นหมวกนกครับ คือให้มันง่าย เอช พี เราจะได้เด้งสู้ได้ครับ ก็คือมันจะไป combo กับทางมีดนะ คือมีดอะทุกการโจมตีหนึ่งครั้ง เราจะได้ เอช พี มาสามหน่วยถูกไหมครับ แต่ถึงว่าถ้าเราใส่หมวกนก หมายความว่า เมื่อ monster โจมตีเราหนึ่งครั้ง ใช่ไหมครับ มันก็จะสะท้อน damage ไปหนึ่งครั้ง ถูกไหมครับ ทำให้เราได้คุณสมบัติจากทางด้านมีดก็คือเหมือนกับเราโจมตีมอนไปด้วย แต่เราไม่ได้ตี ใช่ไหมครับ เราก็ได้ เอช พี เพิ่มสามหน่วยต่อหนึ่งครั้ง ทุกครั้งที่มอนโจม monster โจมตีเรา เราจะได้ เอช พี เพิ่มมาอีกสามหน่วย อ่า เดี๋ยวเรามาลอง มาลองนะครับ มาลองของเซตนี้กัน ว่าจะฟาร์มไหวไหม อ่า และ ผมแนะนำนะครับ อ่า วิทต่ำๆก็น่าจะอยู่ที่ เก้าสิบ นะ วิทที่ เก้าสิบ เด็กต่ำๆก็น่าจะ ห้าสิบ เพราะว่าถ้าน้อยกว่าไปกว่านี้มันจะไล่ skill Lava Flow ค่อนข้างช้า นะหลอดหลอด Lava Flow มันมี relay Dex ช่วยได้ในการลดไล่เวทนะ อ่าเดี๋ยวผมไปลองฟาร์มมันดูนะครับ สักนิดนึงนะครับว่า จะเป็นยังไง เนี่ย นะครับ เซตเนี้ยไหวครับ เพราะผมตอนผมเริ่มแรกๆผมก็ใช้เซตนี้แหละครับ ในการ stream หาตังค์ครับ ช่วงแรกๆนะ เนี่ย และช่วงนี้บอกเลยว่ามันฟาร์มค่อนข้างง่าย เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะ เดี๋ยวคุณดูเนี่ย มันจะมีคนมาฟาร์มเวลและทิ้งขยะไว้ เราไปเข้าไปเดินเก็บขยะด้วย โดยเราไม่ต้องไม่ต้องกดกัมเลยอ่ะ คือไม่ต้องกดกัมไม่ต้องเสียตังค่ากัม ชั่วอ่า ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงเราจะได้ต่ำๆคือสามแสน ชั่วโมงหนึ่งนะ ถ้าชั่วโมงหนึ่งนะ ผมว่านะ เฉียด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  M อ่ะได้เลย เฉียดเฉียด M เนี่ยดูดิของอ่ะ เราก็ไปเนี่ยตามเก็บ เซตเนี้ยก็ฟาร์มได้สบายๆครับ มาตอบคำถามนะว่าเนี่ยเซตราคาประหยัด คือจริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราตัดมีดไปนะ เราลงทุนแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท อยู่ได้เจ็ดวันและของพวกเนี้ย ผมว่านะ ตีมูลค่านะ ถ้าไม่ได้ใส่เซตทองนะ M หน่อยๆ ไอ้ไอ้ไม่เกิน สอง เอ็ม เลยไม่อ่ะไม่เกิน สอง เอ็ม ก็สามารถฟาร์มแมกมาได้ละ และช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าคนจะมาฟาร์มกันจริงๆนะ ผมว่ามันมันมันค่อนข้าง work อยู่เพราะว่าตอนนี้กัมราคามันตกครับ เหลือไม่ถึง สาม เอ็ม อ่ะ คือถ้าสมมติว่าเราฟาร์ม อย่างที่ผมฟาร์มอ่ะ กัมหนึ่งอ่ะจะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บวกบวกนะ ห้าแสน บวกบวกหมายความว่าขยะล้วนๆนะ ไม่รวมพวกใบบูใบไว้ อ่า ไม่รวมของของชุดเนี้ย ชุดบนเนี่ยไม่รวมเลย รวมเฉพาะแค่เนี่ยที่ขายที่ขายเป็นขยะเนี่ย ได้ ห้าแสน บวกบวกอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เราก็ได้ละ M หนึ่ง อ่า ถ้ากดกัมนะ ถ้าไม่กดกัมก็ ชั่วโมงได้ผมว่าติดอ่ะ เจ็ดแสน แปดแสนนะติดแน่นอน ชั่วโมงหนึ่งนะ และอีกอย่างหนึ่งครับ มันมีเทคนิคข้อหนึ่ง ก็คือเราสามารถไปรับ ไปรับบิน อ่า คุณเคยเห็นใช่ไหมตรงล่างพรอ่ะ ที่เขาบอกอ่ารับบิน เอ็ม ซี เนี่ย ก็ได้อีกครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม อ่ะ ได้อยู่แล้ว แล้วก็ตั้งราคาให้มันถูกๆหน่อย อะไรเงี้ย อ่า ก็ถ้ามารวมกับขยะด้วย ชั่วโมงหนึ่งก็ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม อ่ะ ก็คิดดูเด็กเฉพาะค่าบินอ่ะ ชั่วโมงก็ สาม เอ็ม สี่ เอ็ม แล้ว ถูกไหมครับ และขยะที่เราได้อีกอ่ะ โอเคนะครับ ผมมาฝากไว้แค่นี้นะครับ คือมันเป็น มันเป็นอาชีพที่เหมาะกับการเริ่มต้นฟาร์มนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีของอ่ะ ก็คือจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมัน มันไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยน high class นะ ผมแนะนำถ้าเราคิดจะมาฟาร์มอย่างเดียว เราเล่น เก้าเก้า เสร็จปุ๊บเปลี่ยนคลาสสามได้เลย เปลี่ยนคลาสสามเลยแล้วก็มาฟาร์มแมกมา เป็นตัวอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นในการหาตังค์นะครับ อ่า โอเคครับ ผมฝากไว้แค่นี้ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาด้านใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเซตถัดไป เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้ว่าเซตถัดไปเป็นเซต มีระดับขึ้นมาอย่างนี้อีกนิดนึงครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ มีอะไรก็อย่าลืมรับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ